สวัสดีครับจากร้านภะกาดะที่นี้เราจะทำการนะครับในการ ทำทดสอบนะครับ เครื่องสีนะครับเป็นYANMAR 300นะครับรุ่นนี้ดูนะครับ ดูปริมาณนะครับความไวครับแล้วนี่ก็นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท่อดักแกบนะครับ ท่อดักแกบนะครับ เป็นYANMAR 300ครับรุ่นนี้เราสามารถสีได้300กิโลนะครับต่อชั่วโมงนะครับ ทางร้านเราแล้วการแปลงไฟนะครับเราเปลี่ยนมอเตอร์มิตซูให้เลยนะครับนี่ครับเปลี่ยนมอเตอร์นะครับเปลี่ยนเป็นมอเตอร์มิตซูให้นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับแต่ว่าเราเปิดให้ดูนะครับว่าระบบการทำงานทั้งหมดนะครับต้องใช้งานได้อย่างนี้นะครับระบบการทำงานนะครับ นี่ครับเป็นท่อดูดแกบนะครับแล้วนี่ก็เป็นเครื่องสี300นะครับเดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะทำงานทดลองสีตะแกรงกลมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อดูดข้าวนะครับ ครับที่เรานะครับนำเสนอนะครับเป็นท่อดูดข้าวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ท่อดูดข้าวใหญ่ขนาดนี้เราสามารถ ดูดมาทันเครื่องสีเลยเห็นไหมครับนะครับ สีได้เร็วมากนะครับ300กิโลต่อชั่วโมงเลยนะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นYANMAR นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาลองสีเป็นYANMAR 350นะครับตะแกรงกลมนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นGPS นะครับ300นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นรถเกี่ยวนะครับเดี๋ยวรอนะครับช่างเราจะนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับไปนะครับเป็นมอเตอร์นะครับมิตซูนะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นมิตซูนะครับ ครับเดี๋ยวเราตะแกรงกลมเราสีตะแกรงกลมเราก็จะทำถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับเกี่ยวกับรถเครื่องสีนะครับตู้อบรถเกี่ยวนะครับติดต่อทางร้านภะกาดะที่ด้วยนะครับ เป็นการ test นี่เรา test ก่อนส่งเลยนะครับขอบคุณครับ